สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการสวิทยาโหรา
สหวิทยาโหรานะมาแล้วนะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะมาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมนะครับ กดแชร์ออกไปครับนะ เพียงคนละ 9,000 นะ999 แชร์เพียงเท่านั้น เข้ามากันได้นะครับนะเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
9,999 แชร์
แล้วค่อยพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะ ดูการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ครอบคลุมระยะเวลา3วันค่ะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ
กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์
โอ้ยเวียนหัวจังเลย สั่งน้ำมูกจนเวียนหัวไปหมดแล้ว เมื่อไหร่จะหายอะครับน้ำมูกเนี่ย
มันอยู่ที่ภูมิคุ้มกันของเราว่าร่างกายเรามีภูมิไหมเท่านั้นแหละสำคัญที่สุดอะจริงๆถ้าล้างจมูกได้มันก็หายไว จะลองเรียนรู้วิธีการล้างจมูกไหมล่ะเดี๋ยวไปซื้อสลิงมาให้แล้วแยงไว้
มันก็มีอยู่แล้วอะแล้วก็หายไปไหนแล้วไม่รู้อะ
อืม
ตอนนั้นนะที่ได้มาจากโรงพยาบาลตาหูคอจมูกอะ
อืม
แล้วเอาไว้ไหนอะ
ไม่รู้
เอาวางไว้แล้วก็เอ๊ะให้คุณแม่ไปหรือเปล่าหรือยังไง ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ข้างหน้านี้ดูไพ่ระยะเวลา3วันนะคะดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปคนละ1ข้อนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาเลือกมา1ข้อนะคะถามเฉพาะเจาะจงนะคะอย่าถามแบบ แชร์แล้วโอ้การงาน อย่างนี้อย่าถามถามไปเลย แชร์แล้วโอ้ งานที่สัมภาษณ์จะได้ทำไหมคะอะไรอย่างเงี้ยถามมาเลยข้อเดียวเท่านั้นนะคะอย่าถามแบบ แชร์แล้วโอ้ คนที่คุยกันจะได้คบกันไหมคะ และเมื่อไหร่คะ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้อย่าถามซ้อนอย่างนี้นะคะ ถามเพียงข้อเดียวเท่านั้นนะคะ มาละ แชร์แล้วครีม ตอนนี้ฟิล์มเขารู้สึกยังไงกับเราคะ ครีมนะคะ ตอนนี้ฟิล์มเขารู้สึกยังไงกับเรา
ดีมีเมตตามหานิยม
เขารู้สึกอยากแต่งงานกับคุณนะคะ ไพ่ขึ้นอย่างเงี้ย
ไพ่ดีมีเมตตามหานิยมนะ
แชร์แล้ว เจี๊ยบ 43 ภายในวัน2วันนี้จะได้เงินก้อนตามที่หวังไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับนะชัดๆนะครับนะยังไม่ได้ตามที่หวังครับ
เงินก้อน โอ้โห
ไพ่มันเป็นไพ่การทะเลาะวิวาทไพ่ใบนี้หมายถึงผลประโยชน์ไม่ลงตัวครับนะ ก็เลยยังไม่ได้เงินก้อนครับผมว่าตามติงว่าตามหน้าไพ่
สีแดงเชียร์
นะ กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว
สีแดงเชียร์ เจนนี่ไม่มีแชร์ค่ะ ก็เดือน5จะขอพ่อไปช่วยทำงานที่ร้านของแฟนพ่อ จะให้ไปช่วยไหมคะ เดือน5เนี่ย ดูแค่3วันเองค่ะ
แล้วไม่มีผู้แชร์ด้วยนะเนี่ย
ไม่มีอะไร ต้องอ่านดูก่อนว่าคำถามเขาโอเคไหม นะคะ ไม่โอเคนะคะ ดู3วันนะคะ เจนนี่ถามเรื่องอะไรก็ได้3วันนะ แต่ว่าเจนนี่ต้องแชร์ก่อนนะคะ เจนนี่นะคะ แชร์ก่อนนะคะ
ถ้าไม่มีผู้แชร์เหมือนเดิม
แชร์แล้วเจนนี่ เอาเดือน 5จริงๆหรอ
เราไม่ดูนะครับ
เอาเดือน 5จริงๆหรอ
ถ้าจะดูมาดูด้านหลังครับเพียงกับผมครับอาจารย์ครับ
เราดู 3 วันเราบอกแล้วอะค่ะเนี่ย
มาดูกับผมก็ได้นะครับกับผมก็ได้ครับเพียง 1,500 บาทครับถูกๆดีๆนะครับนะไพ่พลังจิตพิเศษตรวจองค์ตรวจเทพ1ชั่วโมงครับผมนะใครอยากดูตรวจองค์ตรวจเทพเจ้ากรรมนายเวรนะสื่อกับวิญญาณที่มองไม่เห็นสื่อกับเจ้ากรรมนายเวรเป็นโรคร้ายต่างๆนะถ้าไม่มีผู้แชร์ผมถือว่าสละสิทธิ์นะเพราะผมทำให้ดูแล้วนะ
ต้องแชร์ก่อนนะคะ แล้วค่อยถาม
แชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์ครับผมนะ
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,000 โอ้โหเร็วมาก
9,999 นะโดยอาจารย์โอ้นะครับนะ
ค่ะ ไม่ทันนะคะ
กดแชร์ออกไปเซ่
จมูกตัน
นะ
สั่งไม่ออกด้วย
แปลว่าภูมิอาจารย์โอ้ไม่มีเลยนะเนี่ย
สั่งไม่ออกด้วย
แปลว่าภูมิคุ้มกันอาจารย์โอ้ไม่มีเลยนะเนี่ย ไม่มีภูมิคุ้มกันเหลือเลยแปลกมาก
โอ้ยคันแขน ล้วงเข้าไปเกาไม่ได้ มันเล็ก แขนเล็ก
นะ
เสื้อมันตัวใหญ่เลย ตัวคนมันใหญ่ อ่ะ เอาเร็วเร็วเร็ว ใครก็ได้นะคะเข้ามาแล้วนะคะอยากจะถามคำถามดูคำว่าสดสีแดงนะคะแสดงว่ารายการสดอยู่สามารถถามได้นะคะ ถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการจบไปแล้วนะคะเป็นเทปย้อนหลังนะคะถามไม่ได้แล้วนะคะ
แชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์
โอ้แบบไม่น่าเชื่อเลยแบบว่าอะไรรู้ป่ะ
อะไร
ทำไลฟ์สดมาเนี่ยปีนี้น่าจะ4ปีที่4ปีที่5แล้วมั้ง แล้วก็ยังมีคนที่แบบว่าเข้าใจว่าคือคลิปที่มันจบไปแล้วตั้ง6วันน่ะ ก็ยังมาแชร์แล้วก็ยังมาถามอยู่เลยอ่ะ คือมันแบบว่า คือเขาไปอยู่ที่ไหนมากัน
เขาอ่านหนังสือไม่ออกคนพวกนี้ส่วนใหญ่
ดูเขาว่าสดสีแดงไม่ออกแล้วเขาพิมพ์มาได้ไง
เขาอ่านหนังสือไม่ออกจริงอาจารย์โอ้เนี่ยอาจารย์ท็อปรู้แล้วนะ ผลจากการที่ไม่ยอมเรียนหนังสือนะจะมีผัวอย่างเดียวก็เลยทำให้อ่านหนังสือไม่ออกอันนี้เรื่องจริงนะครับนะ <laughs> ผมรู้นะว่าเรื่องเป็นยังไงนะ กดแชร์ออกไปเซ เร็วๆ คนละ 9,999 แชร์ นะ
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะเห็นไหมว่าแชร์เนี่ยมันต้องมีแชร์เห็นหรือเปล่า
เขาอยู่กันเยอะแยะทำไมหายไปไหนหมดอ่ะ
หายไปเองนะ ไม่ถามเอง
มีแต่อาจารย์ท็อปถามอยู่คนเดียว
กดแชร์ออกไปเซ่ นะแชร์ก็ไม่ค่อยอยากจะแชร์จะถามมันลูกเดียว นะ
อาจารย์ท็อปอยากขู่เนี่ยเขาออกกันหมดนะ ใครจะถามอะไรนะคะ อ่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะแล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามค่ะอาจารย์ทอมนี่เสียงดังจังเลย
กดแชร์ออกไปแซ่
ดังมากเสียงดังมาก
เร็ว อย่าลืมคนละ 9,999 แชร์
เขาบอกว่าเด็กตอนคนใครก็ตามมาตอนเด็กๆอ่ะพ่อแม่ปล่อยให้ร้องนานๆอ่ะแบบน้องแหกปากอยู่นั่นแหละน้องร้องร้องร้อง เดี๋ยวโตขึ้นอ่ะเสียงจะดีเหมือนแบบว่าเขาได้บริหารคออ่ะ คอหอยอ่ะคอที่แบบว่าเวลาร้องเยอะๆอะร้องตอนเด็กๆอ่ะ คือโอ้เนี่ยคุณแม่เล่าให้ฟังว่า เลี้ยงง่ายมาก กินนมเสร็จแล้วก็นอน แล้วก็ไม่ค่อยงองแงไม่ค่อยร้อง สงสัยเสียงมันไม่ค่อยดีเพราะอย่างเงี้ยแหละ เสียงไม่ค่อยดังด้วย
กดแชร์ออกไป
เฮ้อ
คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
คุณแม่บอกว่าโอ้เลี้ยงง่ายตอนเด็ก
มา
เขาบอกว่าอะไรนะเกิดมาตอนแรกอ่ะ คนเขานึกว่าเด็ก3 เดือน ตัวใหญ่มากหัวก็ใหญ่หัวนี่แบบงอกออกมาข้างหน้าข้างหลังอ่ะ หมอเขาต้องทำคลอดแบบใช้ครีมดึงออกมาหัวเนี่ยหัวติด เฮ้อทรมานแม่ตั้งแต่เกิดนะ แต่คุณแม่เขารักโอมากเลยนะใช่ไหมอาจารย์ท็อป
กดแชร์ออกไป
อาจารย์ท็อปไม่คุยด้วยล่ะ เอากดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์แล้วจอยส่งเพลงออดิชั่นไป ค่าจะติดต่อกลับมาเมื่อไหร่คะดูแค่3 วันนะคะ
ดูว่า3 วันนี้ติดต่อไหมไม่เดี๋ยวต้อง
ติดต่อค่ะเขาจะติดต่อมานะคะ
รอ โดยอาจารย์โอนะ
เขาจะติดต่อมาค่ะคุณจอย ภายใน3 วันนี้นะ
กดแชร์ออกไป เร็วเข้า เร็วแซ่
เมื่อก่อนโอ้เคยส่งเพลงออดิชั่นไปนะ เงียบกริบนะ
อาจารย์ท็อปเนี่ยนะไม่เคยส่งอะไรกับใครเขาหรอกนะไปส่งใบสมัครงานอย่างเดียวได้ก็ได้นะเอามา
ตอนนั้นที่แกรมมี่ด้วย
นะใครๆเขาก็อยากเป็นที่หนึ่งกันแล้วครับหรือใครๆเขาก็อยากเป็นดารากันทั้งนั้นแหละ
เขาก็อยากเป็นนะแต่ว่าคือไม่มีใครสนับสนุนไง
ไม่หรอกโชคชะตาเขาไม่ได้ขีดมาแต่ละคนเกิดมาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งเราจะเจอพรสวรรค์เราก็ต่อเมื่อเราเนี่ย มีความชำนาญในสิ่งนั้นๆขึ้นมาเองนะพรสวรรค์กับพรแสวงความนั้น
เป็นหมอดูไม่เคยมีใคร ปฏิเสธเลยอะมีแต่แบบดวงมันจะยัดเยียดให้เป็นหมอดูนะ จริงๆนี่ใช้คำว่าดวงแบบยัดเยียดเลยนะเพราะว่า อาจารย์โอเนี่ยดาวพฤหัสนะฐานเนี่ย ของดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเลข11เป็นเลขราชาโชค ราชาโชคนี่หมายถึงโชคแบบยัดเยียดโชคแบบว่า เอาตรงๆนะคือเป็นหมอดูมาเนี่ยทำแต่ละที่เนี่ย โฮโลเวอร์เอย ไปนั่งร้านนู่นนี่นั่นทำ1900เนี่ยคือเส้นหมดเลย คืออาจารย์ธนกรเนี่ยเป็นครูที่สอนอาจารย์โอแล้วท่านน่ะเป็นนายกสมาคมนึกออกไหมท่านก็ต้องผลักดันลูกศิษย์ จะไปสมัครโฮโลเวอร์ก็อยู่ทีมท่าน ก็คือได้ชัวร์ๆขอให้ไปสมัครแค่นั้นแหละ ก็
เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะว่ามันว่าหมดเวลายัง
ดวงมันมาให้มาเป็นหมอดู ดวงมาให้มาเป็นอาจารย์
ติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ แล้วผมตามนี้ครับเอาละเวลาก็หมดลงแล้วนะครับนะไปแล้วครับนะ
ค่ะไปต่อที่ยิปซีโอสิริกรนะคะ
โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานเหมือนเดิมครับนะ